สวัสดีครับมาแนะนำนะครับวิธีการจูนนะครับกล่องดันรางนะครับตัว v.3 นะครับ อันนี้เป็นสำหรับรถเดิมๆท้ายรางยังไม่ทำครับไม่มี remap นะครับผม สังเกตที่ค่าโวลต์นะครับตอนนี้ก็คือผมจะมาติดตั้งให้ดูค่าโวลต์นะครับว่าแต่ละปุ่มมันปรับอะไรบ้างและปรับมากปรับน้อยค่าโวลต์มันกระโดดไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวมาแนะนำแต่ละปุ่มก่อนครับปุ่มซ้ายสุดคือปุ่มปรับความเร็วกล่องนะครับก็คือ ใช้สำหรับนะครับ เรียกให้ กล่องทำงานในรอบต่ำลงนะครับยิ่งปรับเยอะกล่องยิ่งทำงานในรอบต่ำนะครับผมนะฮะปุ่มที่2ครับเป็น ปุ่มรอบต้นนะครับผม นะครับปุ่มที่3ครับเป็นปุ่มแรงดันนะครับผม ปุ่มที่4ครับเป็นรอบกลางครับปุ่มที่5ครับเป็นรอบปลายครับ ส่วนสวิตช์ข้างกล่องครับสังเกตที่ไฟครับมีไฟแดงกับไฟเขียวครับคือไฟสำหรับปรับโหมดนะครับผมไฟดับปิดกล่องนะครับ เดี๋ยววิธีการจูนครับให้เปิดเป็นไฟสีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะจูนให้ดูรถเดิมก่อนนะครับดูค่าโวลต์นะครับผม ตอนนี้ปุ่มแรกนะครับผมค่าโวลต์มันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะทำงานตามโหลดนะครับ ทำงานตามโหลดเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ นี้จะกลับปรับไว้ที่9โมงนะครับปุ่มที่2ครับรอบต้นครับ รอบต้นจะปรับไว้ที่9โมงนะครับผม ปุ่มที่3ครับแรงดันนะครับถ้าเราไม่ปรับปุ่มแรงดันทุกปุ่มจะไม่ทำงานนะครับขยับปุ่ม แรงดันขึ้นครับ ไปที่8โมงนะครับผม นะครับ8โมง อันนี้รอบกลางครับรอบกลางนะครับผม ถ้าปรับอย่างนี้เฉยๆตัวเลขจะไม่ขยับนะครับเพราะว่ามันจะทำงานตามโหลดนะครับผมตามโหลดของเครื่องยนต์นะครับไล่ตามรอบเครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะตั้งไว้ที่9โมงนะครับปุ่มที่3ครับปุ่มที่5ครับปุ่มที่5ก็ตั้งไว้ที่9โมงนะครับผม นะครับรถเดิมนะครับผมค่าโวลต์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับลองสับโหมดสีเขียวดูครับ ปิดกล่องครับ ก็ค่าโวลต์ก็จะลงไป เยอะอยู่เหมือนกันครับสำหรับ การปรับแบบนี้นะครับก็เทียบเท่ากับดันรางจิ๋วนะครับ ถ้าเกิดแล้ว limit รถยังไม่ทำให้รางมันปรับได้แค่ไหนครับปุ่ม2ครับ ปรับขึ้นมาครับที่ นะครับล็อกต้นนะครับปรับขึ้นมาที่11โมงนะครับผมนะฮะ ปุ่ม4ปุ่ม5ครับ ปรับขึ้นมาที่11เที่ยงนะครับปรับมาที่เที่ยงนะครับ ปุ่มที่5ปรับมาที่เที่ยงนะครับผมนี่คือ limit รถเดิมนะครับผมก็คือ9 11 8 12 12นะครับ ครับ ลองสับโหมดดูครับผม นะครับ โหมดสีเขียวครับ สีแดงครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าวิ่งขับดีขับสนุกแล้วแต่ถ้ารถทำให้รางล่ะรถทำให้รางปรับยังไง รถทำให้รางนะครับ เราจะมาเน้นที่ปุ่ม4ปุ่ม5ครับผมรอบกลางรอบปลายเราจะจูนไว้ที่บ่าย3 โมงนะครับบ่าย3 โมง นะครับ ส่วนมากผมจะให้ลูกค้าปรับแค่นี้ครับ 9 11 8 15 15นะครับผมสำหรับรถที่ทำให้รางแล้ว แล้วถามว่ารถทำให้รางเนี่ยเราสามารถจูนปุ่ม4ปุ่ม5เพิ่มได้อีกได้ไหมจูนได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองจูนให้สุดดู นะครับสังเกตค่าโวลต์นะครับ หมุนสุดนะครับ ค่าโวลต์จะลงไปเยอะมากนะครับผม นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจูนสุดแบบนี้แล้วถ้ารอบเดินเบามัน เคกให้ทำยังไงนะครับรอบเดินเบาเคกนะครับลดปุ่มแรงดันลง นะครับผม นิดเดียว ครับเห็นไหมครับขยับนิดเดียวถ้าปิดสุดแล้วครับ ปิดสุดนะฮะ ขยับนิดเดียวครับผม นี่ครับขยับแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก ลดรอบต้นลงครับผม ลดลงได้นะครับ นะครับ นะครับผมรอบต้นก็ ขยับนิดเดียวครับค่ามันจะค่อยๆขยับทีนิดทีละนิดนะครับ นี่เราก็จะ ตั้งไว้ 11 โมงนะครับก็สำหรับรถที่จูนเยอะนะครับ เราก็จะปรับ 9 11 8 นะครับ 16 16 นะครับผมแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ปรับถึงขนาดนี้หรอกครับส่วนมากก็15 15ก็แรงเหลือๆแล้วครับ แล้วสำหรับรถ remap ล่ะรถ remap จะจูนยังไงครับไม่ยากครับผม นะครับเรามาตั้งปุ่ม4ปุ่ม5ครับไว้ที่ 11 โมงครับผม 11 โมง ปุ่ม2ครับ ตั้งไว้ที่ 9 โมงนะครับแล้วดูที่รถนะครับว่า เดี๋ยวลองปิดกล่องดูก่อนปิดกล่อง รถเดิมๆที่มี remap เนี่ยต้องดูค่าแรงดันเท่านั้นนะครับผมว่าค่าแรงดันที่เขา remap มานะครับว่าค่าแรงดัน มาประมาณเท่าไหร่สมมุติ remap มาค่าแรงดันมันมา 3.8 3.9 แล้วเราต้องการอยากเพิ่มค่าแรงดันให้มันเป็นประมาณ 4.3 4.4 ก็ไม่ยากครับผม ใส่กล่องไปครับเปิดกล่องครับ แล้วเราจะมาจูนเน้นเฉพาะปุ่ม4ปุ่ม5คือรอบกลางรอบปลายครับผม รอบต้นแรงดันครับผมไม่ต้องปรับเยอะถ้าเกิดว่าปรับเยอะนะครับเผื่อบางคันครับ tuner เขาจูนมาบางทีพอใส่ดันรางเสริมเข้าไปแล้วเนี่ย รอบช่วงรอบต่ำๆเนี่ยมันเคกนะครับถ้ามันเคก ปรับแรงดันน้อยๆครับผม ปรับปุ่มแรงดันครับ นะครับขยับขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับแล้วเรามาเน้นปุ่ม4ปุ่ม5เอา นะครับก็คือมันจะหลบรอบครับผมนะฮะ มันจะหลบรอบนะครับก็ สมมตินะครับถ้าเราจูนตั้งแต่รอบต้นเนี่ยคือมันสั่งดันตั้งแต่รอบพัน 1,000 2,000มาเลยแต่ถ้าเราจูนรอบกลางรอบปลายคือมันจะไปเน้นรอบ 3,000 4,000นะครับรอบ 3,000 4,000นะฮะทำให้รอบต่ำเนี่ยมันไม่เขียกนะครับมันขับเนียน smooth นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรถ remap นะครับ อยากได้แรงดันแค่ไหนใส่เต็มที่เลยครับช่วงไหนขาดเกินปรับเพิ่มเอาได้เลยครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเทคนิคการจูนนะครับแต่รถแต่ละแบบแต่ละสไตล์นะครับ ก็อันนี้สำหรับรถที่เป็นท้ายรางธรรมดานะครับสำหรับที่เป็นรางท้ายรางไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม